มาไงก็เจออะเนี่ยดูดิตูด อี เค ไนน์ บานเลยอะเนี่ยนี่ก็มี ดี ซี ไฟว์ อี เค ไนน์ ที่พี่กบขายอะไร ขายเล่นๆนี่ขำๆขายขำๆไม่ได้คิดอะไรเพราะนี่นาพี่กบนี่ก็เสือกถามว่าไงพี่อันนี้ที่ของพี่เขาบอกใช่ครับโอ้เย่ ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับคือหลายๆคนนะครับทักมาบอกว่าอยากเห็น Coupe ว่าเอามาจากพี่อ้วนแล้วเป็นยังไงเนาะ อี พี ที่แล้วเห็นแล้วนะครับว่าเราไปซื้อรถคันนี้มาจากพี่อ้วนนะและทีนี้โดยส่วนตัวแล้วไม่ค่อยได้เป็นเรื่องของ part อะไรตกแต่งสวยงามส่วนใหญ่จะเป็นทางอู่เราก็รับ modify เครื่องยนต์เน้น modify อย่างเดียวเครื่องยนต์ให้แรงอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยเรื่องความสวยเรื่อง body part อะไรเงี้ยเราไม่ค่อยได้ทำแล้ว Honda ก็ถามว่ามือใหม่ไหมเคยเล่นเคยสัมผัสแต่มันเมื่อนานมาแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนแล้วอะไรที่เราเคยรู้ว่ามันถูกแต่ก่อนมันถูกอะเดี๋ยวนี้มันแพงขึ้นหรือยังเหมือนรถรุ่นอื่นๆไหมเหมือน Supra เหมือน ไอ เอ็กซ์ เซเว่น อะไรพวกนี้ไหม Civic Coupe เนี่ยจะจริงๆมันเป็นรถบ้านเราอะผมว่ามันไม่น่าแพงอะไรน่าจะหาได้ง่ายอยู่นะก็เลยจะไปหาร้านเดี๋ยวจะไปดูว่าตรงไหนที่มีอะไรแต่ง part นี้เน้นเรื่องความสวยงามซะมากกว่านะครับฝากระโปรงพวงมาลัยอย่างนี้เหรอหรือว่าเปลี่ยนเบาะหรือยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันว่าผมจะพาไปที่ไหนไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าอะไรจะเป็นยังไงราคาจะแพงแค่ไหนภายในไม่มีด้วยภายในหาได้ไหมภายใน Coupe ตัวนอกบ้านเรา sunroof Coupe มีเปล่า Coupe มีซันรูฟเปล่าวะไม่แน่ใจต้องไปดูว่า sunroof Coupe มีไหมราคาเท่าไหร่ถ้าราคาฟังไม่ได้ก็มันก็สวยอยู่แล้วนะอาจจะไม่ต้องแต่งเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะไปที่ไหนที่แรกตามไปเลยครับไป เช็คความพร้อมก่อนออกเดินทางน้ำมันเครื่องไม่มีไปได้ วันนี้ไปก็จะเน้นแบบพวกไม่เอาเรื่องความแรงเครื่องยนต์อะไรเงี้ยคือเราก็ทำให้เพื่อนๆเห็นไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วโดยส่วนตัวก็ดูเด็ดภายในไม่มีเบาะ จะไปหาเบาะหลังเบาะหลังอะไรงี้หน่อยว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยเฮ้ยแอร์ไม่เย็นว่ะ อาจจะเย็นช้านิดนึง หรืออาจจะไม่เย็นเลย ไม่ได้ขับเลย จอดตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เพิ่งไปล้างมาเมื่อวานอะไรเงี้ยรถซิ่งโอ้โหแย่ไม่เย็น คือไม่ได้ขับนานด้วยแหละแอร์คงแบบ พวงมาลัยไม่สวยเดี๋ยวไปหาพวงมาลัยซิ่งๆก่อนเดียวแล้วตัวเบาะเนี้ยนี่นี่นี่ ขอนิดนึงนะมันเป็นเบาะหลังแข็งไงผมว่าจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยเผื่อเพื่อมีเพื่อนๆสนใจนะนี่ เบาะเป็นไอล็อกเก็ตนะครับเลคาโลไอล็อกเก็ตเป็นสีฟ้าหมดนะหลังหลังกาบเพชรฟ้านะสีน้ำเงินอะเบาะตรงโครงก็เป็นสีน้ำเงินหมดอะไรเงี้ยสภาพแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย hard sell เลย หกหมื่นห้าพัน ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับใส่ เอส อาร์ สาม ดีกว่ามันนั่งไม่ไหวแก่แล้วด้วยนี่แผงประตูเนี่ยว่าจะไปดูแผงประตูเนี่ยมันแตก เนี่ยตรงเนี้ย แผงประตูตรงนี้มันแตกแล้วก็ว่าจะลองเปลี่ยนแผงไม่รู้ว่ากี่บาทเดี๋ยวถ้าทางเขามีก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนแผงประตูใหม่ เชี่ยร้อนชิบหาย ก็เติมน้ำยาแอร์ก่อนแอร์ไม่เย็น กำลังจะไปหานี่ทีเด็ดเขาบอกว่าทีเด็ด อี เค นะคือผมอ่ะก็ทำการบ้านมานิดนึงว่าที่ไหนมีอะไร Honda พวก body part อะไรเงี้ยพวกภายในผมก็ถามข้อมูลมาจากรุ่นพี่ผมนะครับเพราะโดยส่วนตัวแบบที่บอกไปอะครับผมไม่ได้สาย Honda แบบโดยตรงลึกไงทีนี้เราก็ต้องอาศัยพรรคพวกพี่น้องเพื่อนฝูงนะเขาให้ข้อมูลมาว่าพี่กบ อี เค ไนน์ เลยก็ดูชื่อเขาเดี๋ยวพี่กบ อี เค ไนน์ แสดงว่าอะไร อี เค ทั้งนั้นเลยนะก็วันนี้เราจะได้แผงประตูไหมเอาแผงประตูก่อนเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง เรื่องแผงประตูแล้วก็ภายในอะไรประมาณนี้ที่อยากจะได้นะไม่รู้จะได้ไหมไกลเหมือนกันนะ สุวินทวงศ์เออเดี๋ยวลองดูด้วยว่าวิ่งได้ไหมกินข้าวลิงไหมแต่เมื่อกี้ออกมาก็เรียบร้อยเลยแอร์ไม่เย็นจอดนานน้ำยาแอร์หมด อีก สี่จุดหก กิโลจะถึงแล้ว อยากได้เบาะธรรมดาใครสนใจทักเข้ามาในเพจได้นะ ขาย หกหมื่นห้าพัน แบ่งแบ่งกันใช้
ต่อรองได้ไหม
ต่อรองไม่ได้ถูกแล้วร้อยตัวในโลกนะครับเบาะตัวนี้มีร้อยตัวในโลกนะไม่มีอีกแล้วนะอันนี้สภาพดีมาก นั่งดีดีแต่ด้วยเราแก่แล้วไงอ้วนด้วยไงเนี่ยรับพุงเนี่ยหกหมื่นห้าพันบาท ติดต่อเข้ามาได้ครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สอง ห้า เก้า สาม หนึ่ง สาม ถึงแล้วนะครับร้านพี่กบ อี เค ไนน์ นะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูมาดูตรงนี้เดี๋ยวคือไปดูข้างในก็ไม่เห็นอะไรดูแบบมาไงก็เจอเนี่ยดูดิตูด อี เค ไนน์ บานเลยอะเนี่ยนี่ก็มี ดี ซี ไฟว์ อี เค ไนน์ คือเจ้าพ่อ Honda ของจริงนะคือไม่เคยมาใช่เลยถูกใจได้ของแต่ง Coupe แน่นอนนะครับไปไปดูว่าอะไรที่ผมมาตามหาไหนๆก็เห่อไงเห่อแต่อยากอยากให้ดูด้วยเนี่ยภายในก็จริงๆอ่ะมันมันมีของเป็น อี เค ไนน์ อยู่แล้วตัว Coupe บ้านเรามันไม่มีแผงประตูแดงเลย อี เค ไนน์ นะที่รู้นะผิดถูกขออภัยนะเพราะว่าไม่ได้ใส่ Honda ลึกๆนะครับเนี่ยแผงประตูเพื่อนๆเห็นไหมแผงประตูเนี่ยไอ้ผ้าตรงนี้เป็นแดงนะครับมันไม่ใช่ของ อี เค Coupe บ้านเราบ้านเรามันจะเป็นหนังไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ประมาณเป็นหนังๆหมดเลยอ่ะมันก็ไม่ไม่สวยแต่นี้เปลี่ยนมาแล้วแต่เนี่ยมันมีแตกเนี่ยมันพลาสติกมันแตกก็อยากจะได้คู่ใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ไอ้สวิตช์นี่สวิตช์นี่โบเห็นไหมโบไปเลยอ่ะมันก็สวิตช์ปรับกระจกแหละครับมองข้างอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้ซีเรียสหรอกเพราะว่าเอานิ้วจิ้มก็ได้ตัวคอนโซลนี้มันเป็นของ อี เค ไนน์ แล้ว อี เค ไนน์ ไม่รู้แต่มี Air Auto อี เค ไนน์ เขาบอกไม่มี Auto แต่มันสามปุ่มแล้วตัวนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วข้างหลังดูดิ ไม่มีเบาะไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวจะลองดูว่าจะหาเบาะหาอะไรได้ไหมจากที่พี่กบนะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้ก็สไตล์ซิ่งๆแต่คันนี้เป็นพรมแดงและเป็นพรม Type R อะไรเงี้ยครับเบาะตัวนี้เป็นเบาะซิ่งนี่ นี่พี่กบครับเป็น อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าที่ไหนพี่ฉะเชิงเทรา
ตรงนี้ก็เรียกของเจ้า ตรงนี้เป็นของเจ้า
ของเจ้าฉะเชิงเทราของเจ้าแล้วที่นี่ก็มีแต่ของพวก Honda อย่างเดียว
ส่วนใหญ่จะเป็น Honda
ส่วนใหญ่ Honda ผมน่าจะหาอะไรได้นะพี่นะอยากได้แผงประตูเอ้ยพี่พี่โกะนี้มีอยู่แล้วล่ะไอ้สวิไอ้สวิตช์ผมอยากอุดรูให้มันไม่โบแค่นั้นนะมีไหมพี่
มันเป็นสวิตช์กระจก
ใช่ใช่เอามาอุดรูแค่นั้น
ก็พอมีอยู่
อ๋อพอมีพอมีเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าพี่กบเขาบอกว่าหาเอาเลยเองเลยอยากดูอะไรหาเอาอะไรเงี้ยอืมเดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่าว่าที่ร้านพี่กบมีอะไรบ้างนะ
ตรงนี้ก็จะมีเบาะพวกเบรกพวกเบาะ Coupe ผมก็มีดู Coupe ผมก็มี
Coupe พี่กบอะครับไปดู Coupe พี่กบไหมว่า Coupe พี่กบหน้าตาเป็นไงก็ต้องของครบๆแน่นๆนะเออพี่กบผมถามหน่อยพี่แล้วหลังคาสลูปอะพี่
ก็ Coupe มันก็ใช้ของพวก อี เค สาม
อ๋อตัว Coupe เดิมๆไม่มีสลูป
ถ้าเป็นอเมริกาจะมีแต่มันจะแพงอเมริกาจะสไลด์ขึ้นข้างบน แต่ถ้าเป็นเรา อี เค สาม หรือ อี เค
มันจะเก็บ
เก็บข้างใน
อ๋อกระดกได้แล้วก็เก็บได้อ๋อถ้าอเมริกาสไลด์ยาวเลยเหมือนพี่หลูอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แต่ว่า มันไม่มีตรงอะถ้าเราจะใส่ก็ใส่พวกของ อี เค สาม
อ๋อของ อี เค สามอี
หรือไม่ของอี
เค สาม
เค สี่ ประตูก็ได้ครับเพราะยังไงก็ต้องตัดตูดมันอยู่แล้วตัด
อี เค สี่ประตูมันก็มีหลังคาสลูปอ่ะ
นี่
แต่ Coupe ไม่มี
Coupe บ้านเรามันไม่ค่อยมีไงต้องไปสเปคอเมริกา
อ๋อ นี่นี่โหเครื่องเต็มเลยเครื่องเต็มเลยอ่ะเครื่อง B บล็อก B มีบล็อก B มีอะไรเบาะเบิกก็มีว่ะ โอ้ โหคำโชกอะไรเงี้ยนะ โหของเยอะอะไม่เคยมานะแล้วก็คือเราไม่ได้สาย Honda ไงพอได้รถมาก็เลย ถามแบบว่าที่ไหน อี เค เยอะๆผมว่าไม่ผิดหวัง โหยเบาะเต็มเลยอะนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เบาะเพียบเลยเราอาจจะได้สำหรับนั่งแบบสบายๆ เอส อาร์ สาม เอส อาร์ สี่ เบาะสภาพดีนะแต่ฝุ่นเยอะไปหน่อยใช่ไหมพี่ส่วนใหญ่เป็นฝุ่นๆหน่อยนะเฮ้ยแต่สภาพดีเลยอะอ๋อนี่มันมาจากญี่ปุ่นเลยใช่ไหมพี่รถพี่กบ ดูรถพี่กบดีกว่าเฮ้ยนี่ไงมีสลูปด้วยนี่ไงอันนี้สลูปของ อี เค อ่ะพี่
ทะลุอี
อี เค สาม
เค อี เค สาม
ใช่ไหมผมอยากได้สลูปอะ ไม่เหมือนรถเราตรงไหนฝากระโปรงนะ โอ้รถเขาแบบเนียนๆเลยอะ เมื่อกี้ขับมาแล้วก็แบบอู้อ้าอู้อ้าแบบดิ้นดิ้นหน่อยเราเน้นความแรงไงไม่ได้เน้นความเนียน พี่โกขอเปิดดูนะพี่ นี่โหยอันนี้คือ B อะไรอ่ะ สิบหก B อ๋อคือตรงบล็อกมันเลยมีโกงนิดนึงอ่ะพี่เปลี่ยนข้อเหวี่ยงเนี่ยเหรออ่ะ
แต่ไส้ในมันก็ ไส้ในมันเป็นทางแตก
บี สิบหก บี แต่ก็เป็นตามสูตรก็เป็นข้อพันแปดอะไรเงี้ยนะเนียนๆเลยอ่ะห้องเครื่องจะแบบว่าเก็บแบบว่าเหมือนรถนอกเลย โอ้เรียบร้อยมาก สวยๆเลยอ่ะโอ้จริงๆเนี่ยเบาะอย่างเงี้ยอารมณ์อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยที่ที่ผมจะเปลี่ยนเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นว่ามันปรับได้มันนั่งสบายเนี่ยอันนี้เป็น เอส อาร์ สี่ ใช่ไหมพี่
เอส อาร์ สี่ ครับ
อันนี้เบาะ เอส อาร์ สี่ ดี ซี ไฟว์ เออเนี่ย นอนได้เลยอันนั้นมันหลังแข็งก็ นั่งขึ้นลงลำบากพี่กบมีชุดหลังครบๆป่ะ
ไม่มีเลยครับชุดหลังมันหายาก
เอาเหรอ
ใช่
ขนาดพี่กบยังไม่มีเลยไปหาไหนได้เนี่ยเหี้ยไปกระไรหายากแล้วเราไม่มีมาบอกว่าเปลือยเลยอ่ะแย่เลย บี สิบหก บี
เมื่อก่อน
ของหายากนะพี่กบมีเนี่ย บี สิบหก บี ตอนนี้แสนกว่าๆแล้วแสนหนึ่งแสนสองประมาณนี้ตอนนี้ราคามันก็ขึ้นไปหมดแล้วเนี่ยเออเนี่ยท่อดีมันใหญ่กว่า มันคือจะตรงรุ่นพวก อี เค ไน อะไรเงี้ยหมายความว่าไงแบบอย่างอย่างคันนี้เครื่อง K คือไม่ได้แบบว่าตรงรุ่นตรงสายถ้าตรงรุ่นตรงสายต้องวาง บี สิบหก บี แล้วถ้าอยากแรงก็ต้องแบบแบบที่พี่กบทำเปลี่ยนข้อเหวี่ยงเป็นสิบแปดอะไรเงี้ยเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ชุดฝาของ บี สิบหก บี มันดีอยู่แล้วแรงม้าก็สองร้อยกว่าได้นะ ของที่เราอยากจะได้ไม่มี
และไอ้แผงประตูอะ
พี่กบบอกว่ามีแต่มันแบบว่ามันไม่ค่อยสวย ของผมมันแตกอันนี้ไม่แตกอ๋อแตกเหมือนกันเนี่ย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 อันเนี้ยของเราที่แตกก็แตกอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่กว่า
มันซ่อมได้ไหมพี่กบ
ซ่อมได้เรซินราดเลย
อาจจะต้องซ่อมเอาอะไรเงี้ยของพี่กบก็ไม่มี
เออ
เนี่ยอย่างนี้แผงแผงข้างแผงคู่เท่าไหร่พี่กบ อี เคไน
เอที เก้า ตอนนี้สวยๆก็เห็นก็ขายกันอยู่ แปดพัน แปดพันห้า
แปดพันห้าแล้วแผงประตูแต่ก่อนถูกกว่านี้ปีสองปีที่แล้วมันราคาไม่เท่านี้ตอนนี้
มันเพิ่งขึ้น
ของหายากขึ้นมันก็ขึ้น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 ทุกอย่างอ่ะจริงๆมันอาจจะข้อดีข้อเสียเพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยของขึ้นพ่อค้ากำไรจริงๆไม่ใช่นะเพราะว่าสุดท้ายพ่อค้าเขาก็ต้องไปซื้อแพงขึ้นมาอีกเขาไม่ได้มาตั้งราคาอุปโลกขึ้นมาที่นู่นแพง เย็ดเฮ้โอ้ชีวิตดีดีว่ะ เนี่ยจริงๆเราอยู่อย่างเงี้ยนะครับคนนะ ไม่มีความสุขเลยอะ
พาทัวร์พาทัวร์
ก็ต้องเนี่ยไปข้างหลังเนี่ยแต่ถ้าจะไปออกไปถ่ายข้างนอกเลยถึงเลยก็ต้องออกเนี่ยเดินทะลุ
ต้องไปทางไหนพี่ ไปเลยแล้วแล้วมันมาไหน
ไอ้โกดังนู้นไปเนี่ย
ไหนกูได้ไหนพี่
เนี่ยเดินออกซ้ายไปครับมันจะมีทางข้ามอยู่
อ๋อโอเค
เดินด้วยแล้วก็เดินออกถนนไปเลยถ่ายได้ ไปเลยนี่เลย
อ๋อนี่ที่พี่กบหมดเลยเหรอ
ก็ถึงไปถึงจุดสุดนะครับที่ทำนา
สุดนู่นเลยนะ
ถึงพุ่มไม้ครับ
นู่น ลูกหูลูกตามองไม่เห็นน่ะ นึกว่าทะเล
ที่
นู่น สุดนู่นบ้านพี่กบที่พี่กบขายอะไรขายเล่นๆนี่นี่บ้านเขาที่ขายอะไรขำๆขายขำๆไม่ได้คิดอะไรเพราะนี่นาพี่กบนี่ก็เสือกถามว่าไงพี่อันนี้ที่ของพี่เขาบอกใช่ครับโอ้เย่ อาจจะย้ายอู่ Midnite Garage มาอยู่ที่กับพี่กบขอที่พี่เขาสักสองร้อยวานะ
เนี่ยในร่องเนี้ย
ในร่องนี้เหรอ มันทำไม่ได้จริงๆถ้าผมให้ผมแนะนำนะสมมุติจะมาหาพี่กบใช่ไหมพาลูกพาเมียมาด้วยเนี่ย ปิกนิกได้บรรยากาศได้เนี่ยเราแบบว่าทุ่งหญ้าเราเนี่ย ถึงดิเอ้ยงูเห่ากัด งูเห่า ดูดิ คือถามว่าเฮ้ยพี่กบ แล้วของเยอะขนาดนี้พี่กบไว้พอเหรอที่ห้าสิบไร่อะจริงๆเขาอาจจะอาจจะไม่ทำนาแล้วแล้วก็ทำโกดังขายอะไรเดี๋ยวห้าสิบไร่ก็คงต้องใหญ่ที่สุดในในโลกอะคือตัวผมเองมาหาอะไร ให้เจ้า Civic Coupe นะไหนๆมาแล้วก็เลยพาเพื่อนๆมาดูพร้อมกันเลยแต่ทีเนี้ยวันนี้ไม่มีของคืออาจจะต้องรอเรื่องจากเปิดตู้ข้างนอกอีกรอบหนึ่งจากญี่ปุ่นนะเปิดตู้อีกรอบหนึ่งเขาบอกว่ามีพี่กบบอกว่ามีใจหลักๆเลยบอกก่อนว่าคืออยากได้รางเบาะ รางเบาะ เอส อาร์ สาม นะครับใส่ Civic อี เค นะแต่ทีเนี้ยไม่มีที่พี่กบไม่มีที่วันนี้มาหาแล้วก็แผงประตูแผงประตูของผมแตกแต่พี่กบก็แนะนำแล้วว่ามันทำแบบทำพลาสติกข้างในได้อะไรเงี้ยทำเรซินได้ก็อาจจะอาจจะซ่อมหรือว่าถ้าเราเจอสภาพดีๆราคาไม่แพงอาจจะซื้อเปลี่ยนนะแต่ภารกิจวันนี้หลักๆคืออยากได้รางเบาะมากกว่า ที่นี่ไม่มีเวลาก็ยังไม่เย็นมากเดี๋ยวลองไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่าจริงๆก็คือใกล้ๆเราแหละแต่จริงๆมุ่งหน้าตรงนี้ก่อนเพราะคิดว่ามีแน่นอนแล้วก็อยู่ไกลเราเลยมาตรงนี้ก่อนนะครับพาเพื่อนๆมาตรงนี้ก่อนตอนนี้เดี๋ยวเรากลับก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวเย็นไม่ทันละ วนไปสกายเลยนะครับไปหาพี่พี่กบไปหาพี่กบ อี เค ไนน์ มาแล้วตอนนี้กลับมาได้ของอย่างที่ต้องการไหมยังต้องรอก่อนนะครับฝากพี่กบสั่งของไปแล้วแล้วทีนี้ย้อนกลับมาที่ Dyno Rev Spec นะครับพี่โจ Rev Spec นะไหนๆก็จะต้องซื้อของพวก part เรื่องความสวยงามแล้วเราก็ต้องมาที่นี่แน่นอนนะครับพี่โจมีพวกของอุปกรณ์ตกแต่ง performance แล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยตอนนี้คือห้องเครื่องมันก็ยังไม่ได้เรียบร้อยอะไรมากมายแต่ผมเลยจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูด้วยว่าพี่โจเขาจะมีของพวกของแต่ง accessory อะไรพวกนี้ไหมแต่หลักๆที่อยากจะได้เลยนะคือนี่กรองอากาศคันนี้ไม่มีกรองอากาศถามว่าเฮ้ยไม่มีกรองอากาศแล้วฝุ่นเหรอจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นฝุ่นอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่ามันมีตะแกรงเนี่ยมีตะแกรงอยู่ข้างในแต่เราก็ไหนๆเราเอามาแล้วก็ต้องใส่ให้มันเรียบร้อยหน่อยคืออาจจะเห็นว่าเอารถมาตั้งนานแล้วทำไมไม่ทำคือไม่มีเวลาด้วยหนึ่งนะแล้วก็ไม่ได้ขับเลยนะครับไม่ได้ขับถึงขนาดแอร์ไม่เย็นเลยเพื่อนๆเห็นแล้วนะเดี๋ยวลองลองขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าว่าอะไรมาใส่ได้จะพาเพื่อนๆไปดูของด้วยว่ามีของแต่งอะไรบ้างเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากได้อะไรก็เข้ามาได้ที่ Rev Spec นะครับไปข้างบนดีกว่าไปดูของดีกว่านะ นี่ครับ ชั้น สอง นะที่ Rev Spec Dyno Rev Spec แต่ถ้าเพื่อนๆ บางคนอาจจะเคยดูในคลิปก่อนหน้านี้นะ ผมเคยพามาดูแล้ว แต่วันนี้ผมอยากได้ของไปใส่เจ้า Civic Coupe นะ อันดับแรกเลยที่อยากจะได้คือกรองอากาศ แต่ให้ดูบรรยากาศก่อนดีกว่าว่า นี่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 นำเสนอนำเสนอ ผ่านตาเมื่อกี้นี่ ฝาครอบวาล์ว K ครับ เป็นคาร์บอนทั้งชิ้น ดูของดิ สุด เป็นคาร์บอนหมดเลยของ Honda เครื่อง K ไง เครื่อง K เราไงตรงเนี้ยโหโคตรหล่อบล็อก B ก็มีนี่บล็อก B ก็มี โอ้โหเบามากอะเบาแบบ เบาหยองเลย accessory พวกอย่างเงี้ยแบบจอ Race Pack อะไรเงี้ยพวกสวิตช์ Moroso ตัดไฟ นี่หมวกกันน็อกก็มี พวกหมวกกันน็อกอะไรเงี้ย belt อะไรอะไรเงี้ยอะไรอะไรอีอะไรอีอะไรสักอย่างเนี่ยพวกถุงมืออะไรเงี้ยจริงๆชุดแข่งที่นี่ก็มีนะ มีลองเข้ามาติดต่อสอบถามดูได้ พวกของ part พวกเนี้ยเนี่ยเบรก เอ พี Monoblock คือเบรกพวกเนี้ยหลายแสนนะ คือวางไว้เดี๋ยวเดี๋ยวตกแตกเนี่ย Brembo Brembo monoblock อะไรเงี้ยครับสำหรับพวกรถแข่งอะไรเงี้ย เฟี้ยวเลย ถ้าสนใจพวกเบรกอะไรก็เข้ามาดูได้นะ แต่ไม่ไม่ได้มีทุกรุ่นทุกอะไร พวกเบาะแข่งก็มี เล็กๆ น้อยๆ ก็มีเนี่ย พวกป้ายเนี่ย ชา in car baby in car อะไรเงี้ยแบบ accessory เล็กๆ น้อยๆใช่สวยงามก็มีอีกอย่างหนึ่งเลยที่แบบว่ามีแน่ๆ ในรถซิ่งส่วนใหญ่จะต้องใช้พวกหัว fitting นะ ผมผมเปิดให้ดูเนี่ยพวกหัว fitting ข้อต่ออะไรพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยพวกหัว fitting ที่สำหรับเข้าสายท่อน้ำมันเดินน้ำมันแป๊บเบรกใช่สีสีหัวสีสีอะไรเงี้ยเฮ้ยใส่ทำไมให้สวยสวยงามเหรอสวยงามส่วนหนึ่งนะครับแต่พวกหัวพวกนี้จะต้องใช้กับพวกท่อเฉพาะแล้วท่อพวกนี้มันทนเรื่องความร้อนแล้วก็ไม่แตกไม่รั่วถ้าแตกรั่วก็คืออาจจะเก่ามากอะไรเงี้ยจำเป็นจะต้องใช้หัวพวกนี้เวลารถซิ่ง
โอ้สีสี
performance สูงๆอะครับไม่สามารถใส่ท่อยางธรรมดาไขรัดได้นะโอกาสแตกโอกาสรั่วมีสูงนะเครื่องเราทำหลายแสนเงี้ยไม่คุ้มพวก regulate ก็มี regulate ก็เราก็ต้องใช้พวกระบบน้ำมัน regulate ปั๊มติ๊กหัวเทียนมีนะครับที่นี่มีหมดทุกอย่างเลยเนี่ย regulate นี่ไงโมตงโมตุนที่แบบยอดฮิตวัยรุ่นชอบพี่มีน้ำมันเครื่องโมตุนไหมครับนี่ ขอดูหน่อยอ๋อนี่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 น้ำมันเบรกเพื่อนๆบอกเฮ้ยน้ำมันเบรกทีเด็ดตรงไหนดูราคาลิตรเดียวนะหนึ่งลิตรนะครับ สามพันสอง น้ำมันเบรกใช้สำหรับรถแข่งเท่านั้นนะตอน MotoGP ที่เข้ามาแข่งที่ประเทศไทยก็มาวิ่งหาซื้อ Castrol ตัวนี้นะครับคือน้ำมันเบรกมันมีผลกับเรื่องอุณหภูมิเราอาจจะคิดว่าเบรกไม่มีอะไรจริงๆเบรกร้อนมากๆนะร้อนแบบเลยจุดเดือดไปไกลเลยถ้าเบรกร้อนเรานึกออกไหมเพื่อนๆลองนึกแค่เบรกจับกับผ้าเบรกจานเบรกกับผ้าเบรกมันจับกันเนี่ยมันร้อนถึงขนาดจานแดงอะแล้วอะไรจะร้อนต่อคือน้ำมันที่อยู่ในระบบน้ำมันพวกนี้มันทนจุดเดือดได้สูงกว่ามันเลยแพงมากนะอย่าเข้าใจว่าทำให้เบรกดีขึ้นนะทนจุดเดือดนะครับน้ำมันเบรกไม่เดือดนะอ่ะตรงนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกรองอากาศกรองอากาศกรองอากาศ Simota แท้นะนี่นี่มีหลายไซส์นี่เพื่อนๆบอกว่ากรองโหซื้ออันนี้ลูกเท่าไหร่สองพันกว่ามั้งผมให้ดูความแตกต่างดีกว่าพวกโครงสร้างกรองอากาศคือถ้ากรองถูกๆกรองจริงนะพวกโครงสร้างพวกนี้มันไม่แข็งแรงมันจะเบี้ยวมันจะบี้เวลาเราใส่เนี่ยผมกด กดเนี่ย
ปุ๊บหักไอ้เหี้ยเปลี่ยนอันใหม่
ดูดิไม่ยุบเลยไม่มีรอยงอเลยเรื่องโครงสร้างซะมากกว่านะครับที่แตกต่างตัวผ้ารายละเอียดความละเอียดของการกรองฝุ่นอาจจะได้ดีกว่าด้วยแล้วก็พวกยางพวกนี้ทนร้อนไม่ไม่ย่นไม่หลุดไม่แตกเนี่ยข้อดีจ่ายแพงกว่าแต่คุ้มกว่านะซิโมต้านะครับผมก็ใช้แต่แบรนด์นี้นะใส่รถลูกค้าทุกคันนะเออเราใส่เกจวัดดีกว่าไหม Defi อะไรก็มีนี่นี่พวก Defi เกจ Defi ตอนนี้คือมันก็มีขายบ้างแต่ไม่ได้เอาเข้ามาเพิ่มแล้วเพื่อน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 ขาดเหลือตัวไหนเอาเข้ามามันสอบถามได้ oil temp water temp หน้าดำหน้าหน้าฟ้าหน้าแดงอะไรเงี้ยนะแล้วก็ชุดหัวเทียนนี่หัวเทียนอ่าหัวเทียนนี่ที่ เอ็น จี เค Iridium เป็นหัวเทียนแท้จากญี่ปุ่นแท้ๆนะครับราคาไม่แพงนะหัวหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทถ้าติดต่อผ่านมาทางเพจ Midnite Garage ก็จะเป็นหัวละสี่ร้อยต้องบวกให้เราด้วยห้าสิบบาท เรียบร้อยแล้วนะครับกับการพาเพื่อนๆมาดูของแต่งเจ้า Civic Coupe นะแล้วตอนนี้ได้มาอีกหนึ่งอย่าง item อีกหนึ่งชิ้นนะกรองอากาศคือบอกก่อนว่าเราไม่ได้จะซื้อแบบที่บอกตอนแรกครับไม่ได้จะแต่งอะไรเยอะแยะผมแค่อยากจะรู้ว่าณตอนนี้อะไรพวกนี้มันจะมีอยู่ไหมของกระจุกกระจิกเนี่ยผมก็อยากจะพาเพื่อนๆมาดูด้วยเลยพาเพื่อนๆไปหาพี่กบนะครับไม่ได้ติดมือกลับมาวันนี้แต่สั่งเขาไว้แล้วแล้วเดี๋ยวอาจจะได้เดือนหน้าอะไรเงี้ยไหนๆก็ไปแล้วก็เลยนึกถึงว่าเอ๊ะถ้าแค่นั้นเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าอยากเห็นของที่เพื่อนๆอาจจะได้ซื้อได้บ้างก็เลยพามาที่เล็บสเปคด้วยแล้วก็ได้กรองอากาศเพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นนะฝากติดตาม Midnite Garage Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เอส พี พี View นะครับล้อไกอายางแลนเซลนะครับสนใจล้อยางติดต่อเข้าได้ที่เพจ เอส พี พี View นะครับและผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านนะเล็บสเปคครับพี่โจเล็บสเปคบางนานะครับกมห้าครับเจอกัน อี พี หน้านะว่าผมจะพาทำอะไรต่อนะครับเจอกันต่อไปครับบ๊ายบายครับ